โอเคขอยินเสียงโอเคโอเค โอเค เสียง เราใส่หูฟังนี้ก่อนนะ อ่ะ เสียงได้ชัดเจน
เราใส่หูฟังนี้ก่อนนะ
<laughs> ใหม่ ดูแบบชีวิตมันยุ่งยากเหลือเกินนะ อ่ะเสียงชัดเจนขึ้นไหมครับ
ดูแบบชีวิตมันยุ่งยากเหลือเกินนะ
อ่ะ
เสียงชัดขึ้นไหมครับ
น่าจะชัดขึ้นเนาะน่าจะชัดขึ้นนะเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์ <laughs> Saramonic นะ <laughs> ไม่ได้ชาร์จแบต <laughs>
ไม่ได้ใช้ไมค์สลัมมาดิกนะ
อ่ะโอเคก็จะ หรือจะเอาแบบนี้จะแบบนี้อ่ะลองดูก่อนดิลองดูสิเสียงแบบไหน
โอเคก็จะ หรือจะแบบนี้จะลองดูก่อน
เสียงมันไม่ชัดเนาะ เสียงมันไม่ชัดเนาะ ต้องยอมแบบนี้แล้วกัน มา ค่อยว่ากันระยงระยางก็ไม่เป็นไรสวัสดีครับเดี๋ยวนะไปดูใน Facebook ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าด้วยนะครับ <laughs> อุ้ยเข้ามาดูกันเยอะเลยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี คุณกัญญาวดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เสียงมันก็ใน Facebook ก็จะตะแคงตะแคงนิดนึงนะ เนาะ
เสียงมันก็ใน Facebook ก็จะตะแคงตะแคงนิดนึงนะ
อุ้ยทำไมเสียงใน Facebook ชัดชัด เสียงใน TikTok ไม่ชัดเลย นะไม่ชัดชัด
ใน TikTok ไม่ชัดเลย
อ่ะวันนี้กันมีสายฟังหูฟังด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะ มา บอกก่อนเนาะเดี๋ยวขอแนะนำ <laughs> แนะนำตัวก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ มองไม่เห็นชื่อนะต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว ตามไปทักทายคุณกาญจนาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะไอตัว หนังสือกับตัวลายเสื้อนะครับ <laughs> มันเข้ากันเหลือเกิน <laughs> วันนี้นะครับจะมา บอกตารางอาหารวัน ที่1สัปดาห์ที่2วันที่1สัปดาห์ที่2นะครับก็เอาเป็น ไว้ ดูวันนี้นะครับจดได้จดนะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราก็มาทำกันนะวันพรุ่งนี้เราก็มาทำกันว่า ทำตามได้ไหมนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเหมือนแบบอยากให้ส่งการบ้านเนาะแบบเหมือนส่งมาทักทายว่าเฮ้ยได้ลองทำแล้วนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้รู้กันว่าเฮ้ยสิ่งที่โค้ชตั้มแนะนำไปนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงเนาะก็หลายๆคนก็รู้สึกดีขึ้นนะหลังจากที่ได้ทดลองส่งการบ้านเพราะว่าพอเราส่งการบ้านโค้ชเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะกินอะไรได้เยอะมากมายเลยเนาะก็แบบเรียกสำนึกมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับว่า จะแบบไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเพิ่มขึ้นนะครับเนาะก็หลักการง่ายๆนะครับในการควบคุมน้ำหนักและการดูแลเรื่องสุขภาพขั้นพื้นฐานนะก็ในเรื่องของว่าเราจะต้องรู้ว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ยนะครับได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันนะครับซึ่งมันจะมีสูตรคำนวณตายตัวเลยนะก็คือน้ำหนักส่วนสูงอายุนะครับซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ปัจจัยเหล่านี้นะมันก็มีส่งผลทั้งหมดเลยนะครับพออายุเพิ่มขึ้นนะครับระบบภายในร่างกายหรือฮอร์โมนในร่างกายก็ทำงานลดลงอินซูลินก็หลั่งน้อยลงด้วยเนาะเคยสังเกตใช่ไหมที่เด็กๆอ่ะเวลากินข้าวกินอะไรเงี้ยทำไมแป๊บเดียวมันก็กินยังไงมันก็ไม่อ้วนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเด็กคนไหนกินเยอะกินน้ำหวานน้ำอัดลมกิน พวกขนมเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นอาจจะเกินได้แต่ว่าถ้าเด็กทั่วๆไปเนี่ยนะมันกินข้าวกินอะไรเข้าไป มีพลังงานแล้วมันก็ใช้พลังงานจนหมดไปนะครับนะขอบคุณนะครับที่เพิ่งกดติดตามสวัสดีครับพี่โกสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ แล้วก็พอเรารู้อัตราการเผาผลาญพลังงานของเราเนี่ยเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งชั่งน้ำหนักให้กับ สมาชิกไปนะครับผมมา อายุ 47 นะ ส่วนสูง 150 กว่าๆนะครับกระบวนการระบบเผาผลาญได้แค่ไม่เกิน 1,300 เท่านั้นเองโหถือว่าน้อยมากนะครับแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขากินเกินนะครับกินครบ3มื้อเลยเช้ากลางวันเย็นนะครับกินครบ3มื้อเลยมันก็เลยทำให้ว่า มันเกินนะครับคราวนี้มันเกินได้ยังไงนะให้เรามารู้ว่าถ้าร่างกายเรานะครับคือเราสามารถเผาผลาญได้ของมันได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้ามันมีโจทย์มันมี ข้อเท็จจริงอยู่ข้อหนึ่งก็คือถ้าเรา ก็คือพลังงานนะครับแคลอรี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 7,700 แคลอรี่นะครับเท่ากับน้ำหนัก1กิโลนะครับ น้ำหนัก1กิโลนะครับถ้ามันแปลงมาเป็นพลังงานได้คือ 7,700 แคลอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ คุมอาหารนะครับลดลง 7,700 กิโลแคลอรี่ได้น้ำหนักเราจะลด1กิโลแต่ถ้าเรากินเกินสะสมนะครับ 7,700 กิโลแคลอรี่เอาสมมติภายใน1อาทิตย์แล้วกันเราไปกินชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยนะกินเยอะจนเกินไปเนี่ยนะ มันก็แบบเกิน 7,700 แคลอรี่นะ 7,700 แคลอรี่นี่คือส่วนเกินจากระบบการเผาผลาญขณะพักของเรานะสมมติร่างกายเราเผาผลาญได้ 1,300 นะแต่เราไปกิน 1,800 1,800 ทุกๆวันนะครับส่วนที่เกินมา500นะส่วนที่เกินมา500เนี่ยนะครับรวมกันไปทุกๆวันเนี่ยนะ ถ้าเกิน 7,700 นะครับ 7,700 เดี๋ยวนะ 7,700 หาร อยู่ตรงไหนจ๊ะ หาร 500หาร500นะ เท่ากับ15วันนะถ้าเรากินเกินวันละ500ทุกๆวันนะเท่ากับ15วันน้ำหนักเราจะเพิ่ม1กิโล คิดง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะครับถ้าเอา 7,700 ตั้งนะถ้าเราแบบไม่อยากจะให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเราก็ควบคุมคือบางทีวันนี้เรากินเยอะวันพรุ่งนี้เรากินน้อยวันนี้เราดีท็อกอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบ ถัวเฉลี่ยกันไปน้ำมันไม่เกิน 7,700 มันก็แบบถัวเฉลี่ยแล้วมันก็เท่ากับเดิมอะไรเงี้ยนะครับต้องลองดูเนาะนะครับเพราะฉะนั้นให้เราลดปริมาณอาหารควบคุมอาหารไม่ใช่การอดอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการอดอาหารอย่างเดียวโอเคใช่อย่างบางคนหลายๆวิธีเนี่ยนะก็คือลดอาหารพวกแป้งออกไปเลยหรือบางคนก็ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินมันไม่กินอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันลดได้เร็วไหมลดได้เร็วแน่ๆเพราะว่ามันตามหลักการมันนะก็คือ 7,700 คือ1กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าลดเร็วเกินไปนะครับแล้วร่างกายขาดสารอาหารนี่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่งก็คืออาจจะแบบเหี่ยวโทรมดูไม่สวยร่างกายไม่สดชื่นนะครับผมร่วงหรืออาจจะแบบมีกลิ่นตัวหรืออาจจะแบบไม่กระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ย้วยย้ายบานห้อยไม่กระชับไม่ firm อะไรเงี้ยเนาะมันก็ส่งผลระยะยาวนะครับเพราะเนี่ยโค้ชตั้มโค้ชไก่เนี่ยก็เลยให้เป็นแบบหลักการทางสายกลางก็คือเป็น balanced nutrition นะครับก็คือโปรตีนเอาคาร์โบไฮเดรตก่อน 40% นะครับไขมัน 30 โปรตีน 30 นะครับเคยบอกไปแล้วเนาะถ้าเรารู้แล้วว่าโอเคร่างกายเราต้องการพลังงาน1,300 กิโลแคลอรี่นะครับก็เอา 40% จากแป้งเนี่ยไปคูณดูนะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูก็ได้นะ 1,300 คูณ iPad เป็นคูณตรงไหนคูณ <laughs> 40% อยู่ไหนเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ520 แคลอรี่ พลังงานที่รับได้จากแป้งนะครับคราวนี้เราก็เอา520เนี่ยนะครับมาหารด้วย4นะครับเพราะว่า เราคิดมาเป็นกรัมนะครับแป้ง1กรัมนะครับจะให้พลังงานก็คือ4แคลอรี่นะ หารอยู่ไหนเนี่ย หาร4เท่ากับ520หาร4เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคน520อันนี้คิดกันง่ายๆนะคิดกันให้เห็นเลย นะจะได้เข้าใจ520หาร4เท่ากับเรารับพลังงานจากแป้งเนี่ยได้แค่130 กรัมใน1วันนะครับคราวนี้ใน1วันเราก็มาหาร3อีกนะ3 4ก็มื้อหนึ่งก็ได้ประมาณ 40-50 กรัมเท่านั้นเองนะครับจากที่เรากินแป้งนะกินแป้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับแป้งที่พวกนี้นะพวกอะไรนะ น้ำหวานน้ำอัดลมหรือน้ำชงที่เรากินเพิ่มเข้าไปนะอันนั้นคือเกินนะเป็นส่วนเกินในร่างกายแล้วนะครับเพราะเนี่ยนะร่างกายเรารับได้แค่ประมาณ130 แคลอรี่ ไอ้130 กรัมนะครับของแป้งเนี่ยเท่านั้นเองคือจริงๆอ่ะเรากินแค่นี้ก็อยู่ท้องแล้วก็อยู่ได้แล้วสำหรับคนตัวที่ใช้พลังงานประมาณ 1,300 กิโลแคลอรี่อะไรเงี้ยนะครับเพราะเนี่ยเนาะให้เราคิดว่าเราไม่จำเป็นไม่ต้องตัดแป้ง 100% ก็ได้แต่ว่าให้รับแป้งได้แค่ไม่เกินพันไอ้แค่13ไอ้330 กรัมต่อวันแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้แล้วนะนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับวันนี้นะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ 7,700 นะครับจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะ 7,700 นะครับถ้าเราไม่อยากจะเพิ่มขึ้นน้ำหนักไม่อยากจะเพิ่มขึ้น1กิโลนะครับ ห้ามกินเกิน 7,700 แคลอรี่นะครับ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักนะครับทำไงก็ได้นะครับให้ตัดพลังงานลงนะครับให้ครบ 7,700 กิโลแคลอรี่แล้วก็จะลดน้ำหนักได้1กิโลเช่นกันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่าง อาหารในส่วนของวันแรกนะครับวันนี้นะจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเนาะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะเอาวันแรก แล้วกันเนาะวันแรก ตืดตืดตืด รูปลงเพจ ตืดอยู่นี่ ตารางอาหารนะฮะ วันนี้สัปดาห์ที่2แล้วนะทุกคนนะถ้าคนไหนที่อยากจะ ส่งการบ้านหรือว่าอยากจะทักโค้ชนะก็บอกมาได้นะโอเคเดี๋ยวแวะขายของนิดนึงนะครับตอนนี้โค้ชตั้มโค้ชไก่นะครับเปิดโครงการ21วันนะครับ Diet for your love นะครับFit for your love นะฮะก็อยู่ในเทศกาลอะไรนะ แห่งความรักอยู่เนาะก็เดือนกุมภาก็รักแบบคริสตจักรนะครับก็คือแล้วก็เดือนมีนานะครับวันมาฆบูชานะก็เป็นแบบอะไรนะทางมีเป็นความรักทางด้าน พุทธศาสนานะนะครับอันนี้เปรียบเทียบกันได้ไงเนาะก็ อะไรนะ พระสงฆ์นะครับมารวมตัวกัน กี่องค์นะ แล้วก็กุ๊กไก่ 28,000 องค์ ใช่ไหม <laughs> มาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ด้วยมีความรักในศาสนานะครับอ๋อเนาะโอเคพระศาสดาของเรานะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับวันนี้นะ เมนูวันนี้นะครับจดได้จดนะครับเมนูวันนี้จดได้จดนะเอาไปทำวันพรุ่งนี้นะก็คือจดวันนี้แล้วก็เย็นนี้ให้เตรียมตัวนะครับเตรียมว่าเราจะต้องกินอะไรบ้างนะครับโอเค มื้อเช้านะครับให้ทุกคนนะ กินโยเกิร์ตนะครับเอาเช้าวันนี้นะเช้าวันนี้สำหรับผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับกินโยเกิร์ต low fat นะครับกินโยเกิร์ต low fat แล้วก็หั่นผลไม้ใส่เข้าไปด้วยผลไม้ที่ไม่หวานนะครับอย่างเช่น กีวีแอปเปิ้ล แก้วมังกรก็ได้หั่นลงไปก็จะอร่อยนะก็คือเหมือนแบบเป็น fruit salad ใช่ไหม fruit salad ใส่น้ำโยเกิร์ตอะไรเงี้ยนะครับ fruit salad ใส่น้ำโยเกิร์ตนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้นะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปสักนิดนึงนะครับเราก็จะได้โปรตีนจากโยเกิร์ตด้วยได้ ได้ไขมันด้วยนะครับ low fat แต่ว่าไม่ใช่ศูนย์ fat นะ low fat นะครับพยายามอย่าซื้ออะไรนะ no fat จริงๆก็ไม่เป็นไรก็คือเอา low fat แล้วกันเพราะว่าร่างกายก็ต้องการไขมันนะครับที่ดีเข้าไปด้วยนะฮะก็ low fat แล้วก็ดูในเรื่องของน้ำตาลนิดนึงนะครับนะก็เอาเป็นโยเกิร์ตนะครับ fruit salad นะใส่หั่นผลไม้ใส่เข้าไปนะฮะในมื้อเช้าเนาะ ส่วนมื้อกลางวันนะครับวันนี้ ข้าวไม่มันอกไก่ <laughs> ข้าวไม่มันอกไก่กับแกงจืดนะครับข้าวไม่มันอกไก่หมายความว่าอะไรคือเวลาเราไปร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสั่งเขาได้ก็คือไม่เอาหนังแล้วก็เป็นข้าวขาวแทนนะครับเป็นข้าวหน้าไก่แทนแล้วกันแล้วก็ใช้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่นั่นแหละมันก็จะเป็นรสชาติเราก็ได้ feel ในการกินข้าวมันไก่ไปด้วยนะครับเพราะเนี่ยเป็นข้าวไม่มันอกไก่นะครับแล้วก็เป็นแกงจืดเต้าหู้หมูสับแกงจืดสลายก็ได้นะครับในสำหรับมื้อเที่ยงนะครับมื้อเที่ยงนะมื้อกลางวันนะครับส่วน มื้อว่างนะครับมื้อว่างนะช่วงบ่ายๆสักบ่าย3 โมง 4 โมงอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นสักผลไม้ตามใจชอบก็ได้อยากกินอะไรกินเลยนะวันนี้ให้เลยเต็มที่นะวันนี้ให้เลยเต็มที่เพราะมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเราแบบลดปริมาณลงมาแล้วนะมื้อ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นแอปเปิลแล้วกันเนาะง่ายๆแก้วมังกรกีวีฝรั่งอะไรเงี้ยนะเอาง่ายๆแล้วกันนะอย่าไปเยอะเกินเนาะเพราะว่าเราลดน้ำหนักอยู่ควบคุมน้ำหนักอยู่เนาะนะครับแล้วก็มื้อเย็นวันนี้นะครับมื้อเย็นนะ มื้อเย็นวันนี้โอ้น่าจะเป็นแบบสาวแซ่บน่าจะได้นะยำเห็ดรวมมิตรนะครับยำรวมมิตรเห็ด เขาพูดว่าอะไร ยำรวมมิตรเห็ดหรือยำเห็ดรวมมิตร ยำเห็ดรวมมิตรก็มันจะมีหมูมีหมูยออะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันศัพท์ของ ทางการยำนะยำเห็ดรวมมิตรแต่ยำรวมมิตรเห็ดก็คือใช้เห็ดหลายๆเห็ดใช่ไหมเข้ามารวมมิตรกัน มีเห็ดอะไรก็สารพัดเห็ดอ่ะมาได้เพราะเห็ดก็มีโปรตีนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะอยู่ท้องด้วยเนาะใส่วุ้นเส้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ไม่เอาโซเดียมไม่เอาผงชูรสแล้วกันนะครับอาจจะใส่น้ำปลานิดนึงอะไรเงี้ยใส่รสให้ปรุงรสแบบไม่ต้องจัดมากนะเพราะว่าถ้าเรารสจัดมากๆพอเรากินตอนเย็นๆเนี่ยมันอาจจะมีขนมหรือว่ามีของมาต้องมาล้างปากอีกนะอันนี้ซึ่งลำบากไปอีกเนาะพลังงานก็อาจจะเกินได้นะครับส่วนวันนี้นะครับการออกกำลังกายนะครับให้เวทขาและก้นนะครับให้เวทขาและก้นนะ15 ครั้ง 3 เซตนะครับ cardio 30 นาทีนะครับเนาะก็สลับกันไปนี่มี cardio บ้างเป็นบางวันแล้วมีเล่น weight บ้างเป็นบางวันนะครับสลับกันไปเนาะเพื่อให้รูปร่าง สัดส่วนนะครับ สวยงามนะมากกว่าเดิมด้วยนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้จะลดน้ำหนักอย่างเดียวเลยแต่ไม่สนใจรูปร่างไม่หรือบางคนก็เอา cardio อย่างเดียวเลย burn อย่างเดียว burn อย่างเดียวแต่ไม่สนใจว่าให้กล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยนะ แข็งแรงด้วยนะพอกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเนี่ยเนาะ การที่มันจะกลับมาอ้วนได้ง่ายด้วยนะครับประมาณนี้เนาะโอเค วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับก็คือขั้นแรกเลยนะครับก็คือเรา ท่องไว้นะครับก็คือ 7,700 กิโลแคลอรี่นะครับเท่ากับ1กิโลนะอยากเพิ่มหนักนะครับ1กิโลให้กินเกินกว่าที่ระบบการเผาผลาญเรากินได้ 7,700 แต่ถ้าอยากลดน้ำหนัก1กิโลนะครับเราควรจะกินให้น้อยกว่าระบบการเผาผลาญของเรานะครับ 7,700 แคลนะครับเท่ากับ1กิโลนะครับซึ่งจะได้ผลแน่นอนนะแล้วก็ตารางอาหารวันนี้นะครับวันนี้นะก็คือตอนเช้านะครับเป็นโยเกิร์ต fruit salad นะใส่โยเกิร์ต low fat นะแล้วก็ใส่ผลไม้นะครับที่ชอบก็ได้กีวีแอปเปิลฝรั่งแก้วมังกรอะไรเงี้ยนะครับหั่นใส่ลงไปนะครับแล้วมื้อกลางวันนะครับข้าวไม่มันอกไก่นะครับก็คือเป็นข้าวหน้าไก่นั่นแหละ ใช้อกไก่แทนแล้วก็ไม่เอาหนังนะครับใช้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็ได้นะเพื่อความอร่อยนะครับแล้วก็เป็นแถมแกงจืดสักนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็มื้อกลางวันมื้อบ่ายมื้อว่างนะครับเป็นผลไม้ตามใจชอบอยาก ฉันอะไรฉันเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะแล้วก็มื้อเย็นนะครับเป็นยำเห็ดรวมมิตรนะครับยำเห็ดรวมมิตรใส่เห็ดเยอะหน่อยนะแล้วก็อาจจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปแล้วก็ลดพวกผงชูรสลงไปนะครับก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ ตอนเย็นนะครับเวทนะครับขาและก้นเวทขาและก้นนะครับ15 ครั้ง3เซตนะแล้วก็ cardio 30 นาทีนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับวันนี้ง่ายๆมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมเรื่องของ การดื่มน้ำนะครับให้ได้2 ลิตรครึ่งนะครับในวันนี้นะครับเช้า1 ลิตรครึ่งนะครับตอนบ่ายอีกสักลิตรหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นสัก2เป็นสักลิตรครึ่งก็ได้นะครับก็ลองดูเนาะว่าเราสามารถทำได้ไหมนะจ๊ะนะครับ โอเค เนาะก็ ขอบคุณนะครับนะใน TikTok นะถ้าคนไหนสนใจอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ add ไลน์มาได้นะ Healthy Cafe นะครับสามารถที่ add Healthy Cafe นะมาทักแล้วก็บอกน้ำหนักส่วนสูงอายุนะแล้วก็ โค้ชตั้มโค้ชไก่ก็จะได้ประเมินสุขภาพให้นะครับดูกระบวนการเผาผลาญขณะพักของเราขั้นพื้นฐานให้แล้วก็เรามาดูว่าเราควรจะกินอะไรได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันนะครับใน Facebook เหมือนกันนะครับก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กด ให้ดาวด้วยนะครับ <laughs> ใน TikTok ก็กดหัวใจมานะแล้วก็อาจจะต้อง กดให้ของขวัญสักนิดนึงก็ได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะ ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับโอเค โอ้ดูกันเยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคครับผมนะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะก็อาจจะมาเจอกันเปลี่ยนเวลาช่วงเช้านะครับอาจจะมาเจอกันช่วงก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงนะก็จะมาเจอกันทุกๆวันนะทุกวันนะครับวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มาเจอแล้วนะหลายๆคนคิดถึงเพราะว่าวันอาทิตย์หยุดไป1วัน <laughs> โอเคเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า